ในตู้
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า
เดี๋ยวคิวนี่กินเก่งนะ
กินข้าวเที่ยงกินต่ำจ้าพี่น้อง
เอาลูก
มาเด้อมาเด้อมาเด้
เอาต่ำคนละต่ำบอ
อ
ตามคนละเจ้า
อีหยังอันนั้นเจ้าเจ้าว่าอีหยัง
ซุ่มแซวแมวเป่ากับทีมงานเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องจ้าอยู่ที่บ้านไอแขกเนาะพี่น้องเนาะสบายดีตอนบ่ายเด้อ
อันนี้งานข้างหน้าเทิงบอ
เจ้าอีหยังเจ้าหูอยู่ว่าอีหยังอันนั้น
พี่น้องเด้อตอนนี้ก็
ต่ำซ้ำ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่อาจเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
น้ำลาย ต่ำซ้ำพันหรือบอนี่นะ
สวัสดีจ้า
สบาย จ้าขอบคุณสำหรับคนเลี้ยงด้วยจ้า
สวัสดีจ้าเอาไปเป็นยัง จากนั้นก็ขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยพี่สาวคนสวยบอประสงค์ออกน้ำจ้าเนาะขอบใจหลายๆที่เลี้ยงทีมงานของพวกเขาอีกนะจ๊ะอืม
บอเดอร์พัวกันได้ปะ
กระเพาะข่อยเสียแล้ว
กระเพาะเสียอีกแล้ว
พอเสียแล้ววันนี้
โอ้โหบนคันคือทิพข่าวคอยอีก
อ้าว
อ้าว
มาคันนะ
ไว้ในเตียงนะมันขึ้นไหน
ว่าได้เตียงก็ขึ้นบ่
โอ้ไปแล้วบอ
มากินยำสบาย
ขึ้นเตียงกัน
อ๋อมันอยู่ในเตียง สบายดี พี่น้อง มาได้กินต่ำ
มาเสียไม่ใช่อันนั้นนะ
เอาเอานี่บางอันมันขึ้นก็มากินข้าวห้อนนี่
กินข้าวด้วย ข้าวโต๊ะ
ยัง
อืมเปรี้ยวกันก็หมด
โอ้ย
สาม
คอยกินเด้อ
โอ้ยหอนเด
ท้องห้องกินของห้อง ให้เจ้าพูดเด้เนาะ
ฮ้อนบ่หมดคันเด้อลูกอย่ามาลูกหมดคัน
ปืดเอาไปจน
อันลานน่ะกายมึงนั่นน่ะ
อยู่ในงานน่ะก็เขาเจ้าก็เปิดพัดลมหาเฮ็ดได้พัดลมกับมันพาแต่ความร้อนน่ะมา
บัดได้มีแห้งบ่พัดสำหรับ
ไอ้คันจังซี่นะเบิ่งแน่นะ
เฮ้ยเธอเทิงว่าต่ำขนาด
เพิ่ม
ต่ำสามพันหลืบนี่เธอเทิงเยอะ
เพิ่ม
อ่ะมันคือสถานจริงๆนี่บันนี่
เราไปกินตำอยู่ปากช่องอยู่ห้านได้
คาน สามปอ
แต่บ่
แล้วเปิด
มันจะแสน
ห่วยตัวละสองแสนสามแสน
มีสามปอห้าสี่ปออะไรบ้างเอ้ย
ถึกเลขก่อนจีพานั่งอยู่ตรงนี้
อย่าเชื่อถึกเลขอะยังบรรทุกคดีเลยบ่ว่า
ใส่มาคุมมองใส่ซื้อกินเองกว่า
ซื้อเลขบอกไงซื้อเลขอะ
ชื่ออยู่ อืมอาร์ตี้
เออ
เอาไปรถเขาจะเนี่ยมึงเนี่ยหมดนี่
มันยังโบดอยู่บ่
โจ๊กมันข่อยนี่บ้างอะ
โอ้ย
ออกรถเฮ้ย
มาพี่มาพี่ค้างไพ่นี่
จะเป็นกับโฆษณา
มาเสือกไล่รวยๆออกเบิดซะ
อืม
นี่ก่อน
ฝากติดตามเพชรน้ำอีเด้อ
โอ้ยนี่ก็มันกิน
มาเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ยวมยวมๆใส่แล้วนะจ้าทุกคนเนาะเดี๋ยวจะนั่งปีนหลังใส่แม่ใหญ่เขาสิซาบะกอกใส่เจ้า
จ้าบนนี้
มันพวกกินดอกถ่านมันก็ไม่ได้ซื้อมาก
โอ้ยพังแม่ปากข่อยน่ะน้อยใจ
ต่อไปยังหาส้มไปหักสมัยนี้ก็ได้
บริซื้อมาก็ซื้อพัง
นะจ๊ะวันนี้ก็ได้เงินเดือนนะจ๊ะของมันนางนะจ๊ะได้หน่อยให้หน่อยจะได้หลายให้หลายพี่น้องเนาะ
พังแน่แขก คุณเอื้อยจะว่าบริกินได้เขา
อาจา
จ้า
รย์
ซื้อ
ขอบคุณ
อยากได้
มา
ค่ะ
เด้จ้าเด้อ
ขอบคุณหลายๆจ้าขอให้เฮงปังปังๆ
ของเรายังไม่มีค่ะ
เอาเกลือยังบ่ได้เข้าจ้า
จ้า
ข่าวจะไม่ได้แลกยังไม่ได้แลก
มันใจกับบุกินบ่
กินกิน
ไม่ได้เอามา
ค่อยกับมาแต่โมงเดียวกันกับเจซี่นะ
กินข้าวกระหอดเดี๋ยวเนาะ อืมนะพี่น้อง
ไปขอยกระจัดโลดตำมาคุ้งแล้วก็แกงน้ำไม้
แบ่งๆกันใส่จ้าบนรายการเนาะ
เอางานบันนี้แกงหน่อไม้ก็ได้บ่
ได้อิหยังก็ได้อิหยังก็ได้
เงินพระเจ้ามีแกงหน่อไม้นะ
แกงหน่อไม้แกงบัวไว้
เงินพระเจ้า
ยังแกง
คือเป็นแต่เจ็บท้องใช่ปะ
มีหน่อไม้
ส่วนมากนะมันบ่ค่อยมีแต่อันกระปุ้นเนาะ
บ้านก็
เออ
งานนั้น
บ้านก็สับบ่ให้แกง
บ่ให้แกงบ่
อืม
ไอ้แขกเขาสดนะ
เป็นเกลือคือกัน เพื่ออย่านั่งนะ
เขายกมาให้เจ้า
ได้กินกับเป็นแต่เจ็บท้องเลย
ไปตุยนะเออจองแต่ข้ามมานี่ก็
แสดงว่าเจ้าเอา
อ้าวละ
อ่าฮีดทั้งเซโน
เอาอีแล้วบ่แน่อีซีบ่อ่านนะมาตั้งพี่ลูก
งานอันงานงานศพแล้วมีแตะกระปุ่น
หาย
พระเจ้า
เอาของหยาบๆเป็นแก้ว
อยู่ในเซโนนะ
อยากได้อิหยังยำหยาบ
บอ
นี่นี่
ย่อ
บ้านห้าข่อยบ่ได้ให้กินข้าวปุ้นเป็นไรนะ
หรือเส้นแก้วบ่ บ้านแหบ่หาแต่โซแต่แกงบ่
พอกันอยู่บ่อันสอบแคบนะ
สุค่อยฮีผู้ไทยได้บ่ได้ฮีเจโน่ได้
กินกินกิน
บ้านเรานั่นกับบ้านตุ้ยๆเนี่ยอันเดียวกันผู้ไทยครับ
ผู้ไทยแต่ว่าฮีบ่คือบ่คือกัน
เพิงอยู่สีนะ
มันคล้ายๆนี่แหละเนาะ
เอาเข่าเดี๋ยวโจ๊กไป
ทั้งไอ้ทั้งโต๊ด
บ้าเด้อจองจำมือนี่เจ้าอยากรุนแรงอยู่เด้อ
เฮ้ย
เอาไหมลูก
กินนะ
ไอ้บัดต้นคืออ๋อ
ตอนเนาะ
ไอ้นี่บ้าก็ว่าไอ้ก็แตกก็แตก
อุ้ยลูกข่อยเพชร ลูกข่อยคือเพชรแฮะ
โจกมาทางบ้าวน้ำเบาเอื้อนในกินข้าวฮ้อน
บ่
แล้วฮ้อนเราก็จะมากินเพชรๆไปกินฮ้อนคันอยากกินเลยยื้อเลยโลด
อิ่มเลย
เอาทีแล้วเปิดโฮมตรงนี้
บ่ขออิ่มแล้วนี่ขอชีพักผ่อนแล้วเพราะว่ามันขอยเมื่อย
เอาเข่านี่เอาไปทั้งนั้นทั้งนี้อยู่โจ๊กดุ
บ่ บ่
ขอยบ่จัก
พอลูก
มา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 
บ่
จักหมูจักต่ำจักแกงหน่อไม้
โจ๊กโจ๊กแค่
บ่ข่อยบ่กิน
จัก
ไปนั่ง
ดอกข่อยบ่ได้ซื้อ
แคบหมู
กินแคบหมูอยู่หันจน
มา
อืม
ว่า โอ้ยอย่าว่าให้หันห้าใหญ่
อืมซื้อมาบ่อย่าเอามาข่อยบ่ได้กินดอกข่อยบ่ได้ซื้อมาเอาไป
แคบหมูก็แซ่บแซ่บ
เบาอาดแต่เด้เบาอาดนั่น
ข่อยบ่อยากกิน
อืมไม่เข้าอยู่แห่งบริกินนี่ก็ได้
มึงขั้นข่าวประกาศกินของ
หมดเนาะ
บอกกล้ากินของหมู
หมู
กินข้าวบ่แซ่บ
เป็นหน้าลงลายแต่จะมากินข้าวหมู
กินข้าวบ่แซ่บซะ
เรื่องขาเรื่อง
หันหน้ามาแน่นะหนึ่งบ่ หันหน้ามาแน่เด้อ
ออกเลยดิ
คันด่าว่าได้
หนึ่งสองสามจ้า
กินเฮ้ยใบพัดมันนะครับ
ยังข้าวสิกินบ่นี่
เอา
อิ่มแล้ว
ถาบรรดาลูกชายก็ยังบ่มาพี่น้องเอ้ย
เลยไปตามอยู่ทางกล้องนะ
เจ้าอิ่มแล้ว
กำลังเดินทางก็เลยบ่ไหวกินก่อนจ้า
ก็บ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ ขอแค่นี้เด้อ
อืมแห้งบริกินข้าวเช้าอยู่
ไปกินก่อนเขาเขาบอกให้บอกเลย
ยังตัวนี้
เฮ้ยว่าอ่านเขาอ่านบอกอ่ะให้อ้ายกินก่อนจามคำน้องยังกิน
ตัวนั้นบริใช้กุ้งบ่
อันนี้อันนี้ อันนี้สูตรค่อย
อืมเอาบ่อ่านแล้วบ่โจ๊กบ่
อืม
โอ้ยน้อยใจหมด
จ่างเลยเนาะ
โอ้ยเขากับเขาฮอนฮอน
ไปโบแบงให้จานไว้
ฮอนฮอนนั่นนี่เป็นแต่อยากไปเอาเพื่อนลงตัก
เขา เนาะมันชาใจจ้ะ
มันจะตายค่าเต่า
คือไปได้ออกข้าวบ่
แต่อยากตายข้าเต่าบอกกันแล้วนี่นะ
อบตัวเองเข้าไปง่ายเลยว่าไม่จำคือลึก
อืม
ตอนนี้กันไปลงน้ำคลองนี่เย็นถึงสายกูเด้อ
โอ้โหว่าขึ้นมาแล้วก็เป็นไข่แล้ว
อืม
แหลกเอาตอนได้จ้ะ
น้ำมาเย็นใช่น้ำแข็ง บัดขึ้นมาที่มันแหม ลงน้ำลงคลองหนึ่งมือเดียวกระทงมือเดียวได้แหละนั่น
แมวนั่งกินเจ้าอยู่ซื่อ
เข้าไปแพ้
แมวนั่งกินเจ้าอยู่ซื่อแต่บ่แค่มากวนเฮา
อยู่ไผสิบ่แพ้มันก็คัน มันเหนียวน้ำคลองอ่ะ
ว้ายลูก
นี่จะคือเสือกว่าวมา
น้ำน่ะใสใสหากยังได้เหนียวตุยตุยอ่ะ
เออเออขาดผู้หนึ่งผู้หนึ่งไปใช้เมื่อบ้าน
จะสังกล้าเว้าเนาะ อย่าคือเสือกว่าวมาแม่ก็บ่แพงเพิ่น
ผู้นั้นว่าเมื่อบ้านลาวบ่
เมื่อบ้านมันนี่แม่ก็ลงไปหา
นั่น
อืม
หมอหาหมอ มันยังงอดเจ้านะมันจะอยากไอเลิฟยู
ผัวเว่าควร
อืม
ผัวตามหา
หอนเอาเรือมือเนาะ
เมื่อเช้าเย็นโห้ยๆอยู่แค่นี้
เออผัว
ก็สิว่าเพิ่นว่าสิเย็นนะมื้อเช้า
ผัวสิมาทำมาข่อยยังผัวข่อยไปคิดเวทอยู่บ้านหัวดำสางกูโอ้
แล้วมาไปคิดไก่แท้
คลองบ่อยู่พุ่นนะฮะ
เฮ้
เจน้องบึงเขา
อืม
เขาก็ไปเอาพื้น
ไปไก่ให้เฮ้ย
เอาไปไกลแล้วว่าจังได้ลาย
ไปแข่งคิดเบ็ดบอก
นี่พี่น้องมาอยู่บนหัวน้ำสัง
โม
คือได้งูอยู่บนหัวน้ำสังบกมันบา
บันโศกฝันแม่หัวดำสาง
ระบุชื่อด้วยนะจ๊ะว่าผัวคนไหนนะ
อืม
อืม
คนที่เท่าไหร่
ปล่อยง่าย
โอ้คนแรกจ้ะ
อืม
บ่แม่นคนแรกเด้อมันว่าผัวคนแรกแต่บ่ได้แม่นเด้อเจี๊ยบกินปากจริงนะจ๊ะ
เอ้าไปถึงจากได้ไรครัว
คนแรกและคนสุดท้ายบอก
ขนาด
และที่ผ่านมาล่ะ
ขนาดกูบอกเขาอะกูบอกว่า
ที่ผ่านมาไม่เคยมีผัวจ้ะ
เขากูบอกว่าว่าคนแรกกันยังบ่มีผู้เชื่อกู
อีบอกสิ และที่ผ่านมานะแค่ทางผ่านใช่ไหม
พระเจ้าผัดว่าลอยเละลอยเละอยู่พะว่านี่สิมามาพอคนเละอืม
บอที่ผ่านมาน่ะแค่ทางผ่าน
อืม
เออโมเมนทัวร์
เจ้าคิดจะนั่งจะจะอิ่มที่เลย
ตัวนี้กับตัวนั้นตัวใดอร่อยยังมันจะชิมตัวนั้น
อืม
ยกกับพันหน้าตาส้มซักพันหลืบเลย
จางเลย
เอาไปแดกมาโห้ยอีก
มันขับคุณเหรอ
บอมันหลายเนาะ
กินให้กันกับตัวนี้นะพอดีลองอ่าน
แต่ตัวนี้แต่ว่ามันมีเสือกวาวมา
เอาไปแดกมาโห้ย
เอาตัวอะไรกันนี่คือกัน
ตัวพี่เฮ้ยมีนะ
มีคือกัน มีเสือกวาวมามันแกะออกมาหน่อยกะละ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 
แต่แต่ฉันไม่ได้เห็นน้ำ
ว่าไม่ได้กับแซ่บ
ฉันไม่ได้เห็นน้ำกับเธอ
อืม
ก็เห็นน้อยหนึ่ง
ขอยกระเฮียนเออซีเบิ้งอยู่
เห็นหน่อยหนึงให้แต่ยังทาว่านี่
เห็นกับแซ่บ
ขอยกระเฮียนเออซีเบิ้งอยู่อื้อ
อืม
เราไว้เลยครับ
ฮะ
อืมลูกคนเฮือนะ
เอาอีกบ่
ของมีนะแห้งมีดำนะแห้ง
พอแล้วนะบอก พอแล้วบ่ลูก
บอก
เอาเจ้ากินหยังเจ้านะ
อยากได้สบายนาง
ป้าตัวหยังมันแหลกเลยได้อเฮ้ย
อืม
ไม่ได้อันน้ำหยาบนั่น
สมาเก่งแท้เนาะผู้ใหญ่กินหยังก็กินน้ำได้เบิดพี่น้องเอ้ยหลานก่อน
อ๋อ
ใช่ใช่ กินเอาย่อ
เออเออ
กินบ่เลือก
บานนี้
จะเอาให้
อีจีจีน่ามันก็กินบ่เลือกอยู่นะ แต่ว่ามันกินเผ็ดน่ะมันก็บ่กินพอละ
เสียงแข็งแข็งแข็ง
อ่ะคิวเจ้าคือเก่งแท้
จักเพชร
หัวดำน่ะกินยากแต่ยังน้อยมันก็กินยาก
เพชรแต่บ่อยากให้มันกินก็ได้อยู่นะ
อืมหมูกิน
คู่มือนี่แล้วมัน
แต่เด้อคนดัง
เบิร์ดมันก็มาถ่าย
มากิน
ใน
กิน
ไอ้ตำ
ในนะ
นี่เด้อ
ตำ
ก็ยังหาสามพันลืมเด้
ในในนะ
เฮ้ยเขาบ่ได้อยากกินกุ้ง
หากเดี๋ยวนี้แล้วมันกิน
กินต
ซ้ำนะ
มันมาก
ามมันนี่นะ
จ้าต่างกับคนดังจ้า
อืม
แม่เราต้องกินตัวนี้เนาะ
คนดังจ้ะ
บรรดาคนดังมาเลี้ยง
แล้วค่อยเอามาจืดก่อน
จนขี้มูกโป่งพึ่งว่าพึ่งว่า
คนเสียงดัง
เสียงดังจ้า
อืม
แซ่บบ่แม่นาง
แซ่บแซ่บวันที่จุยโน่นยาวๆฮอดบีแข้ง
อืม
คันว่าคันว่าบทเสียบยันขาวบักแตงตีปากเด้
เนี่ยกินแจ๊ะๆมันคือเบอร์แจ๊ะตีปากกระพองอ่ะเขาว่า
แซ่บโอ้ยก็ค่อยกินแต่จันเนาะก็ไปกินกลับมากินนะโอ้ย
เบิ้งซิมลูกกุ้งนะไม่ใช่น้อย
เที่ยวแต่กูน้อยๆนะเที่ยวแต่มากิน
กินเบิ้ลหัวไม่อีกแล้วตุ้ย
เออ
อืม
กับหัวกุ้งกับมันหัวควายจะพิษแต่ว่า
โอ้ยเดี๋ยวหัวควายเขายังกิน
อันยังมุนจะเบิดบอก
อืม
บอกกินแต่ข้าว
กระดูกมันก็ยังขายได้หัวมันนะ
เขามันก็เอาไปไว้เย็นเราเย็นเราแล้วก็กิน
เขามันก็ขายได้อีก
อืมหนึ่งเบอร์สองเที่ยวเป็นนักข่าวอะ
เตะไปไหมเตะเตะหมูเด้งเตะเตะแต่ว่ามันโบมันโบจวดตัวนี้
เสือ
มันจบมันโบเพชรมันโบ
มะเขือควายใส่เป็นกำ
แซ่บ แซ่บเบิดกุจาน
กำมักง่ายยังบอกเพชรคือว่าแล้วมักเพชรอันนี้มันบอกเป็นมักเพชร
เออซีเจ้าสิมาเบิ่งกินนะ
คนอิ่ม
กินมันจะงานดีประจัน
ตามพันลืมไม่ขี่มันเข้ากำลังเก่งอยู่บ่
อันนี้ความปลอมเฮ้ย
ของเทียมอันนี้นะ
เออ
มาทางนี้ยังจัดยังไงอยู่
บริความแท้
ขาวแป้งให้
ตุตี้เองแม่ส่งหัวเลยบันน้องยอง
ของเทียบกับเฮ็ดได้เทียบถึงเหรอ
อืม
เพิ่นน่ะเขาใส่อันนี่แหละอุ้ยหยามอยากไปกินเลยเลยคือมี
แซ่บ
ไป
แนวนี้วะเขาคือใส่วะ
ไป ไป
เพิ่นนี่แหละ ไปกินเพอไปชงหัวเหล็กแต่ทับอีทแต่ขายเหล็กทับอีท
ใครจริงบ่
อืม
อืม
อ๋อ
เป็นอะไรเส้นแก้วเนี่ยแก
แซ่บ
ตามคนเห็น
ทงเท่าไหร่บ่
ห้าสิบหรือสี่สิบนี่แหละ
มีแต่แซ่บ
อืมกิน
มันเป็นกึดๆๆเนาะ
อืม
นี่คือหางยำเอ็นแก้ว เอ็นง่วง
มันกินข้าวปุ้นแต่จุดก่อนนะเลย
เด็กน้อยสิทันอยู่บ่เนี่ย
จัก
ผู้ใหญ่เนี่ยเรียบร้อย
กินน้ำไม้เอา
ที่แรกก็อุ๊ยออกมานะไอ้แขกก็คือสิเย็นว่ะ
อืม
อืม
ว่าจะได้นอนเย็นเย็นเย็นอยู่หันมันเอามันหอนบ่ได้นั่นดอกนอกจากว่าเมื่อเฮือนอะไรตะแกบเข้าห้องแล้วเปิดแอร์ก็สิเย็น
โคตรปานนั่น เออ ตัวนั่นแล้ว
อันนี้นะเข้าไหว้ขาขาลูกขาลานบอกเลยจุดสามนะ
เมื่อวานเมื่อละ ก็มันบ่ฮอดมื้อเลย
บริหารผู้ได้
นี่เงินไอ้โคตรนะเฮ้ยกูตายนั้น
ค่ามือบ่ได้
อืมมันตระกูลใหญ่เขาเจ้าน่ะพี่น้อง
บอก
อืม
หลาย
นี่เงินไฟโคตรนะ
อืม
อืม
มาแล้วมาแล้ว
นี่
อืมค่ะเปิดคนละคัน
บริษัทผู้ได้แหกคันบ่ฮอดคันฮอดมือกับมันเข้าไว้อยู่แล้วสองหมื่นมาติ
อันนี้ผัดเชียผัดไว้อาทิตย์บอก
อายุเท่าไหร่สิสิ
วันคาน
แปดสิบป่ายนี่แล้วเรา
เราเทียเมื่อวานน่ะวันคาน
ผู้เฒ่า
มันท่านบอก
อืมมื้อนี้น่ะวันพุธ
อืมคอนพุกหัดเนาะว่านวันเจ้า
เจ็บไหม เลย
ทาน
หายเลย
อ่าเออแมน
ทาน เอา
นอน
เอาจะตายกันนั่นไงเลยไอแล้วก็ไปเลย
มันแดด
แล้วไอ้เนาะ
อืม
มาว่าอยู่พี่
เท่าแล้วกัน
แล้วก็ ปกตินั่งกินข้าวว่าวน้ำเช้า
แห้ง
อืม
อยู่เมื่อเช้านี่ก็
ไอ้
ตอนเช้าก็ร้านก็ไป
นี่ไปไอเท่านะ
อืมไอ้แล้วก็ช่วยเลย
เออ ไอแล้วก็คือว่ามันอั้นหูคอแล้วเลยเดี๋ยวแล้วก็
อีเป็นยืนนะบ่
จักพี่ก็ยื้อยังมาจักแล้วก็บ่ได้
ลูกชายกำลังมาพี่น้องเอ้ย
มามาลูกชาย
ถ้ากินบ่ไหวแค่นเสียงลงอีกแน่ลูก
โอ้
เสียงลงอีกแน่เสียง เสียง
จะมาอิ่มใจใช่เหรอ
อิ่มบ่
เอาอันผมก็ตายนะแต่เป็นไล่วิหารกันนั่นแหละมันว่ามันยังจวนกันตักสี่แล้ว
มาพี่น้องมาเบิ่งจ้า
พอยังอ้วนพอมาล่มไป
เราเป็นหยัง
อื
ล่มแล้วก็เอามา
มยังหลายอัญญะอยู่อุ๊ยอุ๊ย
ข้างนึงเป็นไล่ข้างนึงเลย
ยังอัญญะอยู่พี่
นั่นขายเล็ก
เออพออ้วน
น้อง มาจ้ามากินน้ำกันยังบ่ทันได้ย่าเทื่อเด้อพี่น้องเด้
เป็นร้อยแล้วเดี๋ยวนี้
ข้างนึง
อ
เออ
พวกแนวเสื้อแนวเข้าเจ้าเลย
เอาเขาบอกกินหมด
กินข้าวอิ่มเลย
มันบ่
เขากินแล้วแหละ
เขากินแล้วแล้วเขาจะมา
ตามไม่อาจกันเนาะจักปีเราลอยฮะ
มันนั่นแหละจุห้าเราจะถ่าเข้า
ข้าวเรากินข้าวแล้วเรียบร้อยเลย้
โอ ย
กินเจ้าแล้วเปล่าจ้ะ
อืม
ขอหน่อยนะ
อืมขอย่ออีก
ไม่แล้วแล้ว
โอ้ยเบิร์ดแล้วลูกเบิร์ด
แล้ว
ไม่
แล้ว
อืมขอย่ออีกนะ
แล้ว
พอแล้วพี่น้องท้อง
เอา
เอาขอบคุณ
เอาข้าวปุ้น
พี่มาเอาเลยลูก
อืมเสร็จ
เอาขอบคุณเฮ้ย
ย่านแสบเด้
โอ้ลูกชายเขากินได้เจอ
เจ้าสิแสบท้อง
โอ้จักว่าสิปรุงมันธรรมดาแล้วคือ
เข้ามาที่ก็เดี๋ยวเลย
เนาะเทศกาลลูกคนอีกแล้ว
แค่นะคะเล่มเดียว
เทลงมา
แค่นะเออแค่ประชันคิว
แค่เล่มเดียวคือของพ่ออีแดกติดจุ่มมือนะไปรัดเอาเมียมารถท้ายรถแจ้งกลับคืนบ้านปุ๊บเลยเบิ่งจะว่าแค่เล่มเดียวพออีแดกติดจุ่มโดจักบอ
แดงเลย เอาดึงมากมัน
เออ
โอ้ย
เล่ามันบัดนี้
บ้านเจ้าของกันยังบ่จัก
พันลงคือ
อีแดงกินจุ๊บ
ไอ้อีแดงนะ
จะไปจักอีแดกติดจุ่มบ่
แต่มึงตั้งชื่อให้เขาไหมกูก็บ่ฮู้เด้อ
อืม ซื้อน่ะเดือแดงบ่
ไปอีแดกติดจุ่ม
อีตีนจุ่มน่ะเพิ่มให้มัน
ส่วนมาก
เออสีจุ่มมาเพิ่มให้มัน
มึงน่ะอีตีนจ้างบ่อีตุ้ยตีนจ้าง
ตีนแตก
อีแดง
เอ๊ะ
เออ
อืม
พ่อบักแหล่
ตีนแตก
พ่อบักแหล่
อีตุ้ยตีนแตกนะบ้า
เออ
แหล่ละ
เออ
เฮ้ยติดแดกมันบ่เปะติดจ้างอะไร
อีแล้ว
มาแล้วบ่ต้องกรุงเทพนะ
เออนั่งแล้ว
ให้มันมันไปกรุงเทพนะ
มันไปอันนั้นนะ
มันไปฮ่องกง
มันเอาไปดมเล็ก
มาแล้ว
ย่าง
เนี่ย
คือเพิ่งใช่เนาะพอได้ปีละตัว
กับพ่อมันกูแคมเรือเล่มเดียวนั้น
เออ
ข้อหาผมคือเด็กน้อย
กูต้องว่ากินหมดกูกินว่ะ
จอก จอก
งานบ่เบิดบ่เบิด
อืม
กูนั่งเบิ่งเฮ้ย
มาไป
เอา
กลับไปค่ะ
ประเด็กมาหมดบ่
เหลือแต่
แม่อิ่มนะ
คอยว่าประเด็กนี่มันนัวมันบ่ได้แบบมันนัวแบบนัวมันบ่ได้ออกเค็มๆคือบุญหลำ
ไอ้แขก ซื้อปลากระป๋อม
ใช่
ซื้อซื้อ
จักโต
ว่าอยากก็กระป๋อง
สีมานั่งทั้งพี่สี
ไปก็ว่าอะไรว่าบ่ขายมาสั่น
เอาจะจักโต
ซ้ำกระป๋อมอยู่แต่ยังเนี่ยก็สิไปหามาสิดอก
ไม่ใช้เท่าไหร่
ว่าแต่นั่นนี่
มันบ่ไปอีกเนาะ
ยาวสอนอยู่
เนาะบ่เฮ็ดเราไปหาจักเธอ
ให้พ้นตกซะก่อน
เห็นยังข่าวคนโตก
ให้น้องอันนั้นน้ำแน่
คนมาโตนมาท่านออก
กิโตะว่าแล้วพับมือนี่กิโตะ
หนึ่งพยางอีกแล้ว
กระป๋อมเขานั่น
กระป๋อมข้าได้บอ
กระป๋อมเขาแดงน้อยเขานั่น
มาหาเจตุ้ยตุ้ยอีซ่า
เบี้ยนเอาไว้ก่อนดิ
กระป๋องเขานะคอยบ่ได้ใจเด้อ
อืม
ตอนแรกก็มา
หาย
ไอ้มึง
ขาย
เขาหลัก
ขี้ติ้วกับ
สู้ๆอยู่
ขายอยู่กับบจัก
เอา
ไอ้เจ๊
หึ
เขาหลักขายอยู่เจ้าบริหูเมื่อนะเขาบริบอกเจ้า
ฉันไปไปหูเขารักรักใครไม่ได้คนสัตว์ถิ่น
เจ้ากับบริสำคัญปานนั้นเขาสิมารายงาน
เอามึงว่าว่าเขาออกมันน้อยเขาไปขายกระป๋องเลย
มือไปไปดินปีนโต๊ะกระบะโต๊ะกระดำก็ไปหูมันได้อยู่เอาคือว่าเสียมันได้ได้
เออพัน
ก้มลง นอนลง เออ จ้า ลูกชายมาแล้วพี่น้องเอ้ย นอนอึลึอะโลงอยู่นี่ เออ นะจ๊ะ ไปพี่น้องเอ้ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้จะได้กะขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะที่เรียกทีมงานของพวกเฮาจ้า ขอบอกขอบใจหลายๆเนาะติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องจ้า
แซ่บดีเหรอ
ไปแล้วเจ้าสำบายดีจ้า
เธอหน้าเนี่ยฉันจะต่ำยอ
เจ็ดเจ็ดแก้วเนาะตามแบบพากิ้ว
เธอเธอหน้านี่ต้องต่ำ.